เดซี่กับคิมคุยกัน เดซี่บอกว่า thank you very much นะคะ very แปลว่ามาก much ก็แปลว่ามากนะคะมาขยายอะไร มาขยาย very เออ แต่ทำไมเวลาขยายแล้วมาวางข้างหลังล่ะ อ่า เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็น adverb พวกนี้เป็น adverb นะคะ adverb เนี่ยวางไว้ข้างหลังนะคะอ่า thanks เนี่ยก็คือขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆนะ for for คือสำหรับ สำหรับ your help เราแปลที่ help ก่อนก็คือความช่วยเหลือ ทำไมครูแปลว่าความ ทำไมครูไม่แปลว่าช่วยเหลือเฉยๆ เพราะ เพราะมีสรรพนามสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย วางข้างหน้านะอ่ามีคำแสดงความเป็นเจ้าของวางข้างหน้า พอคำแสดงความความเป็นเจ้าของวางข้างหน้าเนี่ย เขาจะวางได้ วางข้างหน้าได้เฉพาะคำนามอ่าพอครูรู้แบบนี้ใช่ไหมคะ พอครูรู้แบบนี้ปุ๊บ พอครูเห็น your วางหน้า help help ตรงนี้ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะว่ามันเป็นคำกริยาเนี่ย แต่พอในที่นี้นะคะตำแหน่งตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่หลังนะคำแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็เป็นคำนามได้ด้วย ก็คือคำหนึ่งคำเขียนเหมือนเดิม อ่านเหมือนเดิม แต่ชนิดของคำจะเปลี่ยนแปลงไปนะขึ้นอยู่กับว่าคำนั้นเนี่ยไปวางอยู่ที่ตำแหน่งใดของประโยคนะคะอ่ะ your แปลว่าของเธออ่าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเธอ เสร็จแล้ว คิมบอกว่าอะไร I'm sorry ฉันขอโทษไม่เข้า I don't know ฉันไม่รู้อ่าอันนี้ไม่ได้ แล้วอันนี้ you are not right เธอเนี่ยไม่ถูกนะ เธอไม่ถูก right แปลว่าถูกต้อง อันนี้เราก็ไม่เอานะคะ you are welcome เราจะเอา เพราะอันนี้เนี่ยนะคะมันแปลว่าก็คุณยินดีนี่ ฉันถึงเต็มใจที่จะช่วยเพราะคุณยินดีเหมือนเหมือนกับว่ามีใครไปช่วยเรา มีใครมาช่วยเราเนี่ย เราก็ดีกว่าทำคนเดียวใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยอพอใครมาขอบคุณเรา เราก็บอกว่าเออก็คุณยินดีให้ฉันช่วยนะ คุณยินดีให้ฉันช่วยนี่อ่าก็คือ you are welcome เพราะว่ามีบางทีเหมือนกันที่ว่าเราจะไปช่วยใครแต่เขาบอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้นะคนเดียวอ่าอ่ามาดูนะข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่า at school นะเขาบอกสถานการณ์ให้เราว่าเกิดขึ้นที่โรงเรียนนะประโยคแรกไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรเรามาดูประโยคต่อมาเลยนะคะคุยกันสองคนนะคะคนแรกโรสคนที่สองแนนแนนบอกว่า no ไม่ ถ้าตอบ no เนี่ยพอตอบ no ปุ๊บเนี่ยนะฮะข้อไหนที่เป็น ดับเบิลยู เอช กับ how เนี่ยครูจะไม่เอาแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าตอบ no นั่นคือจะต้องเป็นประโยคคำถามที่ถาม อ่าขึ้นต้นด้วย is am are หรือว่า do does did อะนะคะต้องเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำอื่นใดก็ตามที่ไม่ใช่ ดับเบิลยู เอช หรือ how ฉะนั้นข้อ สอง กับข้อ สี่ ครูจะตัดแล้วนะ เดี๋ยวใช้เทคนิคนี้ดูว่าได้ไหมอ่ะ I have a have a bad headache จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ bad เนี่ยเพิ่งเข้ามานะ ถ้าเกิดว่าเราพูดว่า have a headache เฉยๆเนี่ย ตรงนี้แปลว่าปวดหัวคำว่าปวดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงคำว่า ache ตรงนี้ A C H E ตรงนี้ ache ตรงนี้แปลว่าปวด แล้วบริเวณที่ปวดจะวางไว้ข้างหน้า ปวดตรงไหน ปวดตรงไหนนะ ก็ไปต่อหลังคำนั้น ปวดหลังอย่างเช่นปวดหลัง อ่า back ache อ่า ปวดฟัน ปวดฟันใช่ไหมอ่า ปวดฟัน toothache ปวดท้อง stomach ache อ่า stomach นะคะ ใช้ตัว A ใช้ตัว A นะคะ C H อ่า stomach แปลว่าท้อง แล้วก็เราใส่คำว่าปวดต่อท้ายได้เลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือปวดท้อง ปวดอะไรนะคะ ปวดบริเวณไหนก็เอา ache ไปต่อท้ายนะบริเวณนั้นนะคะ ก็จะแปลว่าปวดตรงนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ ache เนี่ยไปไปต่อ head นะคะที่แปลว่าหัวก็คือปวดหัว ฉันเนี่ยปวดหัวแล้วปวดยังไงมีคำว่า bad มาขยายด้วย แสดงว่า bad เนี่ยแปลว่าเลวร้ายเลยนะก็คือปวดมากๆเลยนะคะ ต่อไปคำเอ่อ Rose เนี่ยบอกว่ายังไง บอกว่า I will take you to the first aid room. I will ตรงนี้นะ apostrophe double L ตรงนี้ย่อมาจากคำเต็มก็คือ W I double L will แปลว่าจะ ตรงนี้บอกอนาคตนะคะ บอกอนาคต อ่า ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ บอกว่าจะ อ่า take แปลว่าพา ฉันจะพาเธอนะคะไปยัง first aid นะคะ room room ก็คือห้อง ห้องประถมพยาบาล อ่า ปฐมพยาบาล อ่า เรามาดูว่าโรสน่าจะถามว่ายังไงนะคะ โรสน่าจะถามว่า are you okay เธอเป็นอะไรไหม เธอเป็นอะไรไหม ตรงนี้นะคะ เธอเป็นอะไรไหม แล้วก็ตรงนี้ do you have a headache เอ่อ เธอเนี่ยปวดหัวใช่ไหม เธอปวดหัวใช่ไหม อ่า ตรงนี้โรสรู้แล้วใช่ไหม ถ้าโรสรู้แล้วเนี่ย ตรงนี้ถ้าถามแบบนี้ คนตอบ คนตอบไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้วนะคะว่า I have a bad headache นะคะเพราะว่าคนถามเนี่ยเขารู้อยู่แล้วจากดูจากคำถาม ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าคนถามเนี่ยเขาต้องเห็นอาการว่าอาการของเพื่อนว่าอาการไม่ดี พออาการไม่ดีเนี่ยเขาก็ถามว่าเออเธอเป็นยังไงบ้าง เธอเธอเนี่ยเป็นอะไรไหม ดูแล้วเธอไม่ค่อยดีเลยนะ อืม เดี๋ยวครูเลือกข้อ A นะ แล้วเรามาดูเราเลือกเราเลือกข้อหนึ่งนะ เรามาดูว่าข้อสองกับข้อสี่เนี่ยเอ่อมันผิดจริงไหมนะ เพราะเราตัดออกตั้งแต่ต้นนะ อ่า you เนี่ยแปลว่าเธอนะ เธอเนี่ยว่าง แล้วก็ when แปลว่าเมื่อไหร่ อ้าว when เมื่อไหร่เนี่ย เห็นไหมคะ ดับเบิลยู เอช เนี่ยถามขอข้อมูล ถามขอข้อมูลเนี่ย เราก็ต้องให้ข้อมูลว่าเราว่างวันไหนล่ะ ว่างเสาร์อาทิตย์หรือว่าว่างตอนปิดเทอมอ่าก็แล้วแต่เรานะคะอ่าแต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่เข้ากับเหตุการณ์ที่เพื่อนเนี่ยบอกว่าปวดหัว จะไปถามว่าเพื่อนเนี่ยว่างเมื่อไหร่นะอ่าตรงนี้ก็คือถูกแล้วที่ว่าเราไม่เอาเราตัดทิ้งไปนะคะเธออ่าเราแปลที่เธอก่อน เธอเนี่ย want to go นะเธอต้องการที่จะไป เธอต้องการที่จะไปที่ไหนอ่าถ้าที่ไหนเนี่ยก็คือถามขอข้อมูลอีก เราก็ต้องบอกอีกใช่ไหมคะ บอกสถานที่ แต่คำตอบมันเป็นแค่คำว่า no คำตอบมันเป็นตัวคุมคำถาม ในภาษาอังกฤษเนี่ย คือคำตอบเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าคำถามจะต้องถามแบบขอข้อมูล หรือถามแบบประโยคที่ถามว่าใช่กับไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยข้อที่สี่เนี่ยเราตัดทิ้งเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าคำตอบเนี่ยตอบว่า no ตอบปฏิเสธคำถามก็จะต้องเอ่อเป็นคำถามที่ถามว่าเอ่อเป็นคำถามปลายปิด เขาเรียกว่าคำถามปลายปิดก็คือเอ่อตอบได้แค่ว่าตอบได้แค่สองอย่างคือตอบรับกับตอบปฏิเสธ คือตอบได้แค่ yes กับ no อ่ารับนะตอบรับกับปฏิเสธ อ่าแล้วก็ตรงนี้ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันก็ได้เลยนะคะ Are you okay? เธอเธอโอเคไหม ไม่ ฉันไม่โอเค ฉันปวดหัวมาก เข้าเลยนะคะ ข้อที่ ยี่สิบสอง ตรงนี้เฟิร์นนะคะกับเอียนนะคะ เอียนบอกว่า the third อ่ะเขากำลังทดสอบเราว่าเรารู้ไหมคำนี้แปลว่าอะไร third เนี่ยนะคะอ่ามันก็มาจาก three นั่นแหละ ถ้าเรารู้เห็นไหมคะเอ่อเขียนก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะอ่าเห็นไหมคะ double e เนี่ยเห็นไหม double e นี้นะคะ เปลี่ยนเป็นตัว i ไปแล้ว แต่ตัว r ยังอยู่ แล้วเพิ่มตัว d เข้ามา แต่เอ่อ th ยังอยู่ r ยังอยู่ เห็นไหมคะ นั่นคือรากศัพท์ รากศัพท์นะคะก็คือเอ่อจะช่วยเราว่าตรงนี้เนี่ยต้องแปลที่เกี่ยวข้องกับ สาม แน่ ๆ มันแปลว่าที่ สามลำดับที่ สาม นี่คือเลขบอกลำดับที่เฟิร์นนะ ถ้าถามข้อที่ หนึ่ง what time อ่า what time แล้วบอกว่าที่ สาม ได้ไหม ถาม what time ถามเวลาเท่าไหร่ what time is it มันเป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วบอกว่าที่ สาม ไม่เข้า how much ถามราคา how much is the durian นะอ่า how much is the durian อ่ะทุเรียนราคาเท่าไหร่อ่าแล้วตอบว่าที่ สาม มันก็ไม่ใช่นะ ถ้าบอกราคาต้องบอกเป็นเลขจำนวน แต่อันนี้คือเลขบอกลำดับที่ เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องเลขบอกลำดับที่นะ มันจะมีถ้าลำดับที่ หนึ่ง ลำดับที่ สอง ลำดับที่ สาม ลำดับที่ หนึ่ง เนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้ first ลำดับที่ สอง second ลำดับที่ สาม third อ่าแล้วเวลาที่เราจะเขียนเป็นตัวเลขอะนะคะ เวลาที่เราจะเขียนเป็นตัวเลขเนี่ย เราจะเขียนแบบเป็นตัวเลขจำนวนเฉยๆเนี่ยไม่ได้เลยผิด เราต้องเขียนแบบนี้ โดยเอานะสองตัวอักษรสุดท้ายนะไปเขียนไว้เยื้องไปข้างบนหน่อย เยื้องไปข้างบนแบบนี้นะคะถูกไอ้เลขสองเราก็เอาสองตัวอักษรสุดท้ายนี้มาเขียนเยื้องไปข้างบน ต่อไปอันนี้เราก็เอาสามแล้วก็เอา rd มาเยื้องไปข้างบนนะคะอ่าเรียบร้อย แล้วเออเลขอื่นๆนะที่ไม่ใช่เศษอ่าไม่ใช่เศษลงท้ายด้วยหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เศษสองเศษสามเนี่ย ให้เราใช้ th นะคะ th อ่ะอย่างเช่น สี่ ใช่ไหมคะ สี่ ก็ใช้ th F O U R นะคะ เอาให้มันติดกันนะคะ ต้องเขียนให้ติดกันเลย T H ตรงนี้มาต่อหลังเลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นลำดับที่ห้าเนี่ย F มันเคยเป็น F I V E ใช่ไหมคะ แต่ให้เราเปลี่ยนจาก V E เนี่ย ให้เราลบ V E ออกก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว F ตัวเดียวนะคะ แล้วเติม T H อ่า ตรงนี้ สังเกตนะ ถ้าเกิดว่าเศษเนี่ยไม่ได้ลงด้วย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เขาจะใช้เลขเนี่ย เลขแล้วต่อด้วย th เยื้องไปข้างบนได้เลยนะคะ ตรงนี้ห้านะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ถ้าหกล่ะ ลำดับที่หก ที่หกใช่ไหมคะ ก็เอาหกมา คือนักเรียนจะสังเกตนะคะว่าถ้าเป็นห้าเนี่ยเขามีการเปลี่ยนตัวอักษรบางบางตัวนะคะ แก้ไขตัวอักษรบางตัวเป็นตัวอื่นนะคะอ่าเหมือนสี่เนี่ยยังคงเดิมอ่าแล้วห้าเนี่ยเปลี่ยน คือเราต้องสังเกตนิดนึงนะคะ เรา search ใน Google ได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยว่าเลขลำดับที่หนึ่งถึงร้อยนะคะ แล้วก็ดูซิว่าตัวไหนเขียนอย่างไรนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้หกใช่ไหมคะหกก็เป็นหกแล้วก็มี th ด้านบนนะคะ ถามราคาแล้วตอบว่าที่สามไม่ได้เราตัดข้อสองทิ้งเลย ข้อที่สาม how many room ถาม how many room มีห้องกี่ห้อง how many แปลว่ากี่ หรือว่ามากเท่าไหร่นะคะ are there แปลว่ามีอ่าอันนี้เราต้องบอกจำนวนคำตอบมันต้องเป็นเลขบอกจำนวน ถ้าเลขบอกจำนวนเนี่ยจะมาใช้ first second third แบบนี้ไม่ได้ มันต้องบอกว่า one two three อะไรแบบนั้นนะคะ ต่อไป which floor ก็คือชั้นไหน ชั้นไหนนะ are you going to นะ you แปลว่าเธอนะคะ are going นะ to ก็คือกำลังจะไปนะกำลังจะไปที่ชั้นไหน คำตอบก็คือ the third อ่ะข้อที่เราตัดเนี่ยก็ตัดออกหมดแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม เหลือข้อที่สี่อ่าแล้วก็ความหมายก็ได้ด้วยนะว่าชั้นไหนชั้นที่สามนะคะ the third floor นะคะเขาละคำว่า floor ไว้นะคะ ส้มกับวันนะคะ ส้มก็ถามว่า when is นะคะ the English class test นะคะเอ่อ test เนี่ยก็คือการสอบนะ อ่าการสอบภาแล้วการสอบวิชาอะไร English ภาษาอังกฤษนะ การสอบวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ เเราลองดูซิว่าข้อไหนที่ บอกวันวันนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า at room หนึ่งร้อยหนึ่ง ที่ห้องอันนี้คือบอกสถานที่ อ่าถ้าบอกสถานที่เนี่ยจะต้องถามด้วย where แบบนี้นะคะ ข้อนี้เราไม่เอา ต่อไปนะคะ tomorrow นะ tomorrow morning ก็คือพรุ่งนี้ตอนเช้า บอกว่าพรุ่งนี้อ่าตอบคำถามว่าเมื่อไหร่แล้วนะ พรุ่งนี้เช้า อ่าอันนี้คือตอบคำถามว่าเมื่อไหร่ได้เราเอาข้อนี้ ต่อไป lesson นะคะ one two three ตรงนี้เนี่ยมันตอบคำถามว่า ตั้งแต่นะคะบทนะบทที่ หนึ่ง ถึง สาม บทที่ หนึ่ง ถึง สาม เนี่ยก็คือข้อสอบบทไหนบ้างนะบทไหนบ้าง ก็ต้องถามว่า what นะคะหรือว่า which lesson นะ หรือว่า what lesson นะตรงนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าคำถามขึ้นต้นด้วย when นะคะ It take only one hour คำว่า takes เนี่ยก็คือใช้เวลา ปกติเรารู้ว่ามันแปลว่า นำมาใช่ไหมคะ แต่ takes เนี่ยถ้าต่อด้วยเวลานะ only แปลว่า เพียง หรือว่าเท่านั้นนะ เพียง one แปลว่า หนึ่ง hour ชั่วโมง มันใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ย เรา คำถามนะ จะต้องถามว่า how long อ่าไม่ได้นะคะ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ สอง นะคะ ดูข้อ ยี่สิบสี่ The room ห้อง is dark ก็คือมืดนะคะ Is it hard ก็คือยาก uh, hard for you ยากสำหรับเธอ To read ก็คืออ่านที่จะอ่านนะคะ Your friend เพื่อนของเธอ เพื่อนของเธอนะคะ is near อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ the light ก็คือ อ่า light switch นะคะ ก็คืออยู่ใกล้ สวิตช์ไฟ นะคะ ทีนี้ตัวเรานะอยากจะให้เพื่อนเปิดไฟให้ใช่ไหมคะ อ่าตัวเราจะต้องพูดว่ายังไงแล้วนะเพื่อนนะเพื่อนบอกว่า sure แน่นอน sure แปลว่าแน่นอน I ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ตัวย่อนี้มาจากคำเต็มก็คือ will แปลว่าจะ I'll do it นะคะ do แปลว่าทำ it ก็คือมัน ก็คือที่เขาสั่งมานะคะมันที่ที่เขาสั่งมาเขาสั่งอะไรมาก็ทำอันนั้นแหละนะคะการขอร้องคนอื่นเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีประธาน มีประธานนะคะที่เรียกชื่อคนที่เราคุยด้วย มันต้องมีประธานเลยนะเพื่อบอกให้รู้ว่าเราเนี่ยคุยกับเขา ฉะนั้นถ้าเราจะเรียกคนอื่นเนี่ย เราก็ต้องใช้คำว่า you ข้อที่ไม่มี you เนี่ย เนี่ยเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยกับข้อสามเนี่ย เราจะไปใช้เพื่อนแล้วไม่เรียกเพื่อนก่อนใช่ไหมคะ ไม่เอาเลยไม่เอาแล้วนะคะ ตัดได้ตัดได้ทันทีทันใดเลย จะใช้คนแล้วไม่เรียกชื่อเขาไม่ไม่เรียกเขานะไม่ได้อะต่อไปเรามาดูข้อสองเขาบอกว่า can you เธอเนี่ยสามารถ read the book เธอสามารถอ่านหนังสือได้ไหมอ่าอันนี้ก็คือไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยในเรื่องเปิดไฟอะไรเลยนะคะไม่เอาแสดงว่าตอบสี่ทีนี้เรามาดูว่าความหมายถูกต้องไหม Can you turn the light on? Turn on แปลว่าเปิด Turn on คือเปิด เขียนแยกกันก็ได้นะคะว่าเปิดอะไร ตรงนี้ถูกแล้ว ทีนี้เราจะลองมาแปลข้อหนึ่งซิว่ามันแปลว่าอะไร ข้อหนึ่งเนี่ยนะ Is the room dark? พูดว่าเอ่อห้องเนี่ยมันมืดไหม ไปถามเพื่อนว่าห้องมืดไหมนะคะอ่าเราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ยนะคะเราถ้าเราพูดแบบอ้อมๆแบบนี้นะคะบางทีเพื่อนก็ไม่เข้าใจนะเอ่อเราต้องเราพูดกับใครเนี่ย เราควรที่จะเรียกเขาโดยใช้คำว่า you นะ you หรือเรียกชื่อไปเลยเขาชื่ออะไรเขาชื่อแอนก็เรียกแอนนะคะเอ่อต่อไปข้อที่สาม Is the book open? ตรงนี้เนี่ยผิดไวยากรณ์นะ ต้องถามว่า does นะ ต้องถามว่า does อ่า does the book open นะเพราะว่า open เนี่ยนะมันต้องใช้กริยาช่วยนะ does เอ่อ do หรือ does เมื่อทำเป็นคำถามนะคะอืมตรงนี้ผิดไวยากรณ์ด้วยหนึ่งแล้วก็หนังสือเปิดอยู่ไหม มันก็ไม่เข้ากับเหตุการณ์นะ มาถามอะไรหนังสือเปิดอยู่ไหมนะ อ่าตกลงว่าเราตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ สี่ Can you turn the light on นะอ่าเธอสามารถนะเปิดไฟให้หน่อยนะได้ไหม ข้อที่ ยี่สิบห้า การคุยกับบีมนะคะ What นะคะอเดี๋ยวเดี๋ยวแปล you ก่อน แปลประธานก่อนนะ you are going to are going to คือกำลังจะ ตรงนี้ก็บอกอนาคตนะอ่ากำลังจะ do แปลว่าทำอ่ากำลังจะทำ What อะไร this weekend นะ สุดสัปดาห์นี้ บีมนะตอบ I will ฉันเนี่ยจะนะ help ช่วยนะ my mother ช่วยแม่ของฉันเนี่ย clean the house ทำความสะอาดบ้าน What about you แล้วเธอล่ะ ตรงนี้นะคำว่าแล้วเธอล่ะเนี่ย แล้วเธอล่ะเนี่ย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาต้องการที่จะถามคำถามเดิมที่ถูกถามนะแต่เขาจะไม่พูดประโยคเดิม เขาจะใช้สำนวนนี้แทน เขาต้องการใช้นะประโยคคำถามเดียวกัน เหมือนกันกับที่เพื่อนถามเรา แล้วเราจะถามเพื่อนกลับ แต่เราไม่พูดประโยคนั้น เราจะไม่พูดว่า What are you going to do this weekend ไม่นะในชีวิตประจำวันของเราจริงๆแล้วเนี่ย เราจะถามว่าแล้วเธอล่ะนะคะ ตรงนี้เป็นอันรู้กันนะคะว่าใช้ประโยคคำถามเดียวกันนะใช้ประโยคคำถามเดียวกันเเขาวางแผนวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างไร เรามาดูตรงนี้ feel very well รู้สึกดีมากๆอ่าอันนี้ไม่ได้บอกเลยว่า อันนี้บอกความรู้สึก ไม่ได้บอกว่าจะทำอะไร จะทำนู่นจะทำนี่ไม่ได้บอก I like นะฉันชอบ อันนี้ก็คือบอกความชอบอ่าบอกความชอบแต่ไม่ได้บอกว่าจะดูหนังหรืออะไร ต่อไป I have two rabbit อันนี้ก็คือเอ่อบอกให้ข้อมูลนะคะว่าฉันมีกระต่ายสองตัว ต่อไปข้อที่สี่ I plan to plan เนี่ยแปลว่าวางแผนคำว่า plan แปลว่าวางแผน to คือที่จะ วางแผนที่จะ make a pizza ก็คือทำพิซซ่า โอเค ตอบข้อ สี่ ได้เลย เพราะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เขาจะทำใน this weekend นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะจบคลิปไว้นะถึงข้อ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อ ยี่สิบหก กันนะคะในวันศุกร์หน้านะคะอ่ะครูก็ขออวยพรให้นักเรียนนะมีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีนะคะอ่าโดยพูดภาษาอังกฤษบอกว่านะคะ Have a wonderful weekend นะคะหรือว่า have a nice weekend หรือว่า have a happy weekend ได้หมดนะคะ